สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับ เราได้สัญจรมาที่อำเภอกะพ้อ ที่ สภ.กะพ้อนะครับ เราวันนี้มาเนี่ย เรามีข้อมูลดีๆ คดีเด็ดๆ ที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ ใช้ในการเป็นเกราะป้องกันตัวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เคสที่ผมจะยกตัวอย่างเลยนะครับ มีหลายอย่างนะครับที่ถูกหลอก ขอยกตัวอย่างก่อนนะครับ สิ่งที่เขาจะใช้กลวิธีในการหลอกลวงเราเนี่ย ชัดๆ เลยมีอยู่ 3 เรื่องครับ หนึ่ง หลอกให้เราหลง หลอกให้เรากลัว หลอกให้เราโลภนะครับ เอาใหม่ครับ โลภ กลัว หลง ประมาณนี้นะครับ ใหญ่ๆ สามอันนะครับ วันนี้จะมายกตัวอย่าง กลโกงนะครับ หลงครับ เคสนี้ครับ ผู้เสียหายเป็นผู้ชาย ชอบเล่นโซเชียล ไลน์ ติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก อยู่ดีๆ นะครับ มีสาวสวยเข้ามาทัก สาวสวยเข้ามาทักนะครับ โปรไฟล์สวยเลย ผู้เสียหายอายุ 50 ก็คุยครับ สาวสวยพูดเพราะคุย สักระยะหนึ่งเขาชวนลงทุนนะครับ เริ่มนะครับ หลงนะครับ หลงในรูปลักษณ์สวยงาม คุยไปคุยมา เอาพูดง่ายๆ ครับ หวังจะเรื่องเพศนะครับ สุดท้าย พี่ค้าพี่ขาชวนลงทุนง่ายๆ นะครับ ลงทุนง่ายๆ ได้เงินเร็ว ได้เงินเยอะ ลงทุน 100 ได้ 130 บาทนะครับ เชื่อใจกันลงทุน สูญเงินเป็นแสนครับ นี่ครับ ครั้งแรกลง 50,000 บอกว่าระบบขัดข้อง ถ้าลงอีก 50,000 ก็จะได้เงินทั้งทุน 100,000 บวกกับกำไรอีก 50,000 ที่จะโอนคืนมานะครับ สุดท้ายโอนไป 50,000 หลัง กลายเป็นแสน ปิดเฟซ ปิดไลน์ หายจ้อยนะครับ เคสนี้เป็นอุทาหรณ์ คุยกับคนแปลกหน้า หลงโปรไฟล์ สาวสวย ชวนคุย เคลิ้ม ชวนลงทุน เสร็จเขานะครับ เคสนี้ เพราะฉะนั้น จากสถิติคดีถูกฉ้อโกง มันถูกกระทำทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพนะครับ สูญเงินไป 100,000 บาท ง่ายๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะฝากทุกท่านนะครับ ดูคลิปนี้แล้วช่วยแชร์ ไปให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องในกลุ่มเพื่อนเป็นอานิสงส์นะครับ ขอถามผู้กำกับกพนิดนึงคดีเยอะไหมครับที่นี่ครับ
ครับ เยอะครับ
ส่วนมากจะเป็นแบบไหนครับ
เป็นลักษณะอย่างที่ท่านรองผู้การปัตตานีได้ตักเตือนไปนะครับ เป็นเรื่องหลอกให้ลงทุนนะครับ บางครั้งก็มีคดีเกี่ยวกับซื้อหลอกให้ซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าก็มีครับ
ครับ หลอกซื้อสินค้าไม่ได้สินค้า เยอะครับ หลอกลงทุนก็เยอะ ซื้อสินค้าไม่ได้สินค้าเลยก็มี มีเคสหนึ่ง ผมนี่กลั้นหัวเราะ กับพรรคพวกผมนี่แหละครับเขารู้จักกัน ซื้อกางเกงยีนทีเดียว3ตัวครับ3ตัวครับ3ตัว เขาตัวใหญ่นะครับ รูปร่างอย่างผมเนี่ย ซื้อเสร็จจ่ายเงินเสร็จ คือมันราคาถูก ตัวละ300เขาซื้อทีละ3ตัวเลย สิ่งที่ได้ครับ กางเกงมา3ตัวจริงครับ แต่เป็นกางเกงเด็กครับ เด็กนิดเดียว เขาเห็นห่อสินค้าแล้วเนี่ยเขาตกใจว่ากางเกงยีนกู3ตัวเนี่ย ทำไมมันห่อเล็กจัง ฉีกออกมาครับ กลั้นหัวเราะก็ไม่ได้ หัวเราะก็ไม่ได้ กางเกงเด็กครับ เด็กตัวเล็ก นี่ครับกลโกงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ